สาวเดี๋ยวนะครับวันนี้ผมก็จะ สอนแฮกเกมเศรษฐีนะครับ อืม คนแรกก็เข้าไปที่แอปพลิเคชันนะครับ เดี๋ยวนะเข้าที่แอปพลิเคชัน แล้วก็กดนะครับ ย้ายไป เอส ดี card ผมย้ายไป เอ ส ดี card ด้วยนะครับ หรือไม่ต้องย้ายก็ได้เข้าเกมเศรษฐีนะครับ เข้าปุ๊บเสร็จแล้วใช่ไหม โหลดอันนี้มา ex file นะครับ ex file เขียน ex แค่นี้นะครับ ex file ปุ๊บเดี๋ยวลิงก์ มาในนี้ผมก็จะมาสอน แฮกลูกเต๋านะครับ แฮกลูกเต๋าอย่างเดียวนะครับ อ่ะ อันนี้ใช่ไหมครับ แฮกลูกเต๋าใช่ไหม อันนี้ใช่ไหมครับ นี่ครับนี่ครับ นี่ใช่ไหมครับ ปึ๊บ กดเข้ามาจากจากไฟล์ไป จากไฟล์ทำแล้วกันครับจากไฟล์จากไฟล์ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ เห็นได้ไหมครับ ปึ๊บปึ๊บ กด แล้วก็เลือกทั้งหมดนะครับ ปึ๊บ อ๋อ กดแล้วก็เลือกทั้งหมดนะครับ แล้วก็ตัดนะครับ ก็ออกนะครับ แล้วเข้าไปที่นี่นะครับ นี่ลูกเฟืองนี่ผมกดไปแล้ว เข้าเกมเศรษฐีนะครับ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ นะครับ แล้วก็กดวางไปนะครับ แต่ผมจะไม่กดนะครับ อืม วางไปแล้ว วางเสร็จแล้วใช่ไหมครับ อืม วางเสร็จแล้ว ก็เข้าเกมเศรษฐี ก็เสร็จแล้ว ก็เสร็จมา ไม่ต้องสนใจ อีกเรื่องหน่อยเข้ามานะครับ กดลงมาครับ รอแป๊บนึงนะครับ แป๊บนึงครับ นี่ครับมาดูครับนี่ครับ นี่ครับ นี่บางอันก็เป็นบางอันก็ไม่เป็นนะครับ ต้อง ซื้อนะครับ ส่วนแบบนี้ซื้อซื้อ ครับ นี่นี่นี่อย่างนี้นะครับ นี่ครับแบบนี้แบบนี้ แต่ธรรมดาก็ไม่เป็นนะครับ อืม ซื้อนั่นก็เป็นสิบเลยนะครับ อืม เดี๋ยวไอ้นั่นผมทิ้งไว้ใต้ ลิงก์ที่ชั้นนะครับ แล้วก็ ไลน์ผมแล้วก็ โปรแกรมแฮกนะครับอืม ก็หยุดถ่ายนะครับทิ้งทิ้งไว้ใต้ล่างคลิป อย่าลืมกดไลค์แล้วก็ subscribe ผมด้วย อืมแค่นี้แหละบ๊ายบาย